สวัสดีครับ พบกับผมนะครับสราวุธกันรำหรือต้อมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารู้จักโน้ตสายเปล่าในกีตาร์นะครับ ว่ามีโน้ตตัวอะไรกันบ้างนะครับ สายเปล่าของกีตาร์นะครับ ในตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่ 6 สายด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มรู้จักโน้ตในสายแรกครับ คือสายที่1นะครับผมสายที่ 1 เป็นสายที่เล็กที่สุดครับ อยู่ข้างล่างสุดเลยครับ เนี่ยครับคือสาย 1 สาย 1นะครับ ก็จะเป็นเสียงมี ครับผม นะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นตัว E ใหญ่ครับ ต่อมาถัดขึ้นมาอีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายที่ 2 ขนาดของสายจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าสายที่ 1 นะครับ ใหญ่ขึ้นมานิดนึง สาย 2 เป็นเสียง T ครับ สัญลักษณ์ตัว B ใหญ่ ครับ ต่อไปสายที่ 3 ครับ เสียงซอนสัญลักษณ์ตัว G ใหญ่ครับ นะครับ ถัดขึ้นมาอีกสายหนึ่งครับ เป็นสายที่ 4 สายที่ 4 ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ เป็นเสียงเรสัญลักษณ์ตัว D ใหญ่ครับ ครับ สายที่ 5 เสียงลา สัญลักษณ์ตัว A ใหญ่ นะครับ สายที่ 6 เป็นสายที่ใหญ่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือเสียงมี นะครับ สัญลักษณ์ก็ตัว E ใหญ่ครับ ลองฟังเสียงอีกรอบครับ นะครับ สังเกตว่าสายที่ 6 กับสายที่ 1 นะครับ จะมีเสียงที่ เรียกชื่อเดียวกันนะครับ ก็คือเสียงมี สัญลักษณ์ก็ตัวเดียวกันก็คือตัว E แต่ว่า เสียงนะครับ จะเป็นเสียงที่ต่างกัน สายที่ 6 เนี่ยจะมีเสียงที่ทุ้มกว่า ใหญ่กว่า ต่ำกว่านะครับ ส่วนสายที่ 1 จะมีเสียงที่ สูงกว่านะครับผม ลองจำกันดูครับผม